สวัสดีครับ Shock Shop มาแล้วครับวันนี้เห็นหน้าเห็นตากันนิดนึงนะฮะหลังจากที่ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันมานานนะครับ ซึ่งวันนี้แน่นอนว่าเปิดหัวมาจะขนาดนี้เนี่ยนะฮะคงไม่ได้มารีวิวนาฬิกาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะเบื่อไปซะก่อน สินค้าหลักของเราเนี่ยเราก็ยังคงรีวิวนาฬิกาอยู่นั่นแหละครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันนะครับ แต่วันนี้เนี่ยพอดีว่าผมมีโอกาสนะฮะที่จะได้สั่งเครื่องชงกาแฟมาดื่มเองที่บ้านนะครับ เพราะปกติเป็นคนดื่มกาแฟวันหนึ่ง2แก้วนะครับ ซื้อข้างนอกเนี่ยขั้นต่ำมีวันละ100แน่นอน วันละ100ในเดือนหนึ่ง3,000ฮะพอดีว่านั่งเปิด Shopee ดูเล่นๆนะครับ แล้วก็ไปเห็น เจ้าเครื่องชงกาแฟนะครับของยี่ห้อ SKG นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะฮะเขาไม่ได้เป็นผู้สนับสนุนนะครับ อันนี้คือเอามาชงเอง และเป็นการชงครั้งแรกด้วยนะครับ แต่ตะกี้ได้มีโอกาสลองใช้ไปแล้ว เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังให้ดูว่าตัวเครื่องชงกาแฟตัวนี้เนี่ยนะฮะมีความน่าสนใจควรจะซื้อไหมควรจะเสียตังค์ซื้อไหมซึ่งต้องบอกว่าผมได้มาในราคา 3,000 บาทนะครับ 3,031 บาทรวมค่าส่งเนาะถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้อกันเอาเองนะครับ SKG ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดของตัวเครื่องก่อนละกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ รายละเอียดของตัวเครื่องนะครับเครื่องชงกาแฟ SKG ตัวนี้นะครับจะเป็นขนาดที่เหมาะสำหรับการชงในบ้านมากที่สุดนะครับผมว่าถ้าเป็นออฟฟิศก็ยังได้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าพนักงานเยอะๆเนี่ยก็คงจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับก็เขาสามารถที่จะชงกาแฟได้นะฮะมีระบบอัตโนมัตินะครับโดยที่เราสามารถที่จะกดเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยชง1ช็อตนะครับชง2ช็อตสำหรับกาแฟ2แก้วนะฮะปุ่มเปิดนะครับปุ่ม manual แล้วก็ปุ่มของการเขาเรียกว่าอะไรอะล้างไอน้ำหรือว่าการเป่าลมเนี่ยเป่าลมอันนี้มาให้ ซึ่งสามารถตัวนี้เนี่ยสามารถตีฟองนมได้ด้วยนะครับเนี่ยแล้วก็เราสามารถที่จะเลือกระดับความละเอียดมาให้ได้นะครับ ซึ่งขนาดตัวเครื่องเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็ชงพอกินในบ้านแหละนะฮะสมาชิกในครอบครัวนะครับหรือว่าออฟฟิศเล็กๆด้านบนก็สามารถที่เป็นที่วางแก้วได้นะครับ ตรงนี้ก็จะอุ่นด้วยนะฮะซึ่งแน่นอนว่าการจะชงกาแฟให้อร่อยเนี่ยถ้าเกิดว่าอุณหภูมิของแก้วกาแฟเนี่ยมันอุ่นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะทำให้กาแฟรสชาติไม่เสียหายด้วยนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแท้งน้ำนะครับขนาด 1.6 ลิตรนะครับก็ถอดได้สะดวกนะฮะตัวแท้งน้ำนี้สามารถถอดไปล้างได้นะครับหรือว่าสามารถเอาน้ำมาเติมได้เลยนี่เราเปิดแล้วก็เติมได้เลยนะฮะก็จะมีขีดบอกมาให้ด้วย นะครับแล้วก็ฐานด้านล่างที่รองกาแฟเนี่ยก็สามารถถอดออกได้นะครับแล้วก็มีปุ่มใช้งานง่ายดายคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดนั่นแหละแล้วก็ช่วงนี้นะครับทาง SKG เองเนี่ยเขาได้แถมเครื่องปั่นนะฮะผมขออนุญาตเรียกว่าเครื่องปั่นแล้วกันเพราะตัวนี้เนี่ยจะใช้คำว่าตัวบดเมล็ดกาแฟก็คงจะไม่เชิงนะครับเพราะมันเลือกระดับอะไรไม่ได้เลยนะฮะก็คงแล้วก็ปั่นเนี่ยก็ไม่ดีเท่าที่ควรว่างั้นพูดกันตรงๆนะฮะไม่ดีเท่าที่ควร แนะนำว่าซื้อเครื่องบดกาแฟโดยตรงหรือว่าบดมือแบบนี้เอาก็ได้น่าจะสะดวกกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเดี๋ยวอุปกรณ์นะฮะลืมบอกไปนะฮะเขาก็จะมีตัว ก้านนะฮะเนี่ยก้านบิดกาแฟมาให้นะครับแล้วก็จะมีตัว cup เนี่ยมาให้สำหรับชง1ช็อตนะครับ2ช็อตก็จะเขียนมาให้อยู่อันนี้เป็นตัว1ช็อตนะครับ แล้วก็จะมีการกดกาแฟมาให้นะครับใช้ด้านนี้กดด้านนี้ตักกาแฟนะครับก็คืออุปกรณ์ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สำหรับการชงกาแฟโดยเฉพาะเนี่ยคือมีมาให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบทาง SKG อย่างหนึ่งนะครับ จริงๆเครื่องชงกาแฟตัวนี้เนี่ยมันมีหลายหลายแบรนด์มากๆนะฮะแต่ SKG เนี่ยเขามีเป็นยี่ห้อภาษาไทยมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะฮะไม่เจนจัดเรื่องนี้ก็แนะนำว่าให้ซื้อของ SKG ก็ได้นะครับ อันนี้ผมแนะนำนะไม่ได้เป็นผู้สนับสนุนนะครับ สรุปนะฮะเขาให้ตัวแถมตัวนี้มาให้นะครับ ตัวปั่นเมล็ดกาแฟมาให้นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนี้นะครับ แล้วก็ก้านบิดต่างๆเนี่ยมีมาให้ครบถ้วนนะครับ ที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถตีฟองนมได้ด้วยนะฮะโอเค เดี๋ยวเราจะลองไปชงกาแฟกันนะครับ ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาลองชงเอสเปรสโซ่ช็อตดูนะฮะสัก1แก้วแล้วกันนะครับ ว่าเครื่องสามารถทำงานได้ดีไหมนะครับเมล็ดกาแฟผมบดไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณ 20 กรัมเนาะ เราก็ใช้วิธีการเทลงไปเลยดีกว่า ตักมันช้า เทลงไปนะฮะจริงๆเขามีที่ตักให้นะ <laughs> เขามีที่ตักมาให้นะครับ ผมเทเลยดีกว่า
เอาดิบๆเทือนๆดูกันนะฮะ ปั๊บ เท
นะฮะเทแล้วก็เราก็กดนะครับ กดนะฮะ
ให้อยู่ที่เหนือขอบสักนิดหนึ่ง กด
กดลงไปนะครับ แล้วก็เกลี่ยด้านข้างนะฮะ ปั๊บเงี้ย โอเคนี่รีวิวด้วยแล้วก็ทำให้ดูด้วยนะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่าถูกไหม <laughs> น่าจะถูกแล้วก็ใส่ลงไปในก้านแบบนี้นะครับ ใส่ในก้านเสร็จปั๊บเราก็นี่คือเครื่องพร้อมแล้วนะครับเราตอนแรกที่เรากดเปิดเครื่องเนี่ยไฟจะกระพริบเพื่อเตรียมน้ำร้อนนะฮะหลังจากที่ไฟหยุดกระพริบนะครับหมายความว่าเครื่องเนี่ยพร้อมที่จะทำงานแล้วนะฮะเราก็ เอาก้านเนี่ยนะครับเสียบลงไปได้เลย เราเช็ดข้างๆนิดนึงนะฮะอย่าให้เขามีเศษกาแฟนะครับ มาเสียบเข้าไปนะครับแล้วเราก็บิด อย่างนี้ โอเคนะครับหลังจากนั้นผมจะกินเอสเปรสโซ่ช็อตนะครับ1แก้วนะครับเราก็เอาแก้วมาวางไว้ตรงนี้นะครับ โอเคแล้วก็กดเลือกนะครับผมเลือกแบบอันนี้เนาะเลือกแบบ ชงอัตโนมัตินะครับ1แก้วสำหรับ1แก้วนะฮะชด1แก้วปั๊บเดี๋ยวรอดูเครื่องทำงาน ว้าว ดูใกล้ๆฮะ โอ้คือเครื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นระดับแรงดันอยู่ที่20 บาร์นะครับเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้วเพราะว่าเป็นเครื่องขนาดเล็กอะเนาะ นะครับ โอเค รอให้เครื่องเขา หยุดกระพริบนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้ เดี๋ยวรอก่อนสักครู่นะฮะเครื่องหยุดกระพริบก่อน เราจะได้เอสเปรสโซ่ช็อตนะครับมา1ช็อตนะพร้อมกับ crema ที่สวยงามขนาดนี้นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะหลังจากนั้นใครที่จะต้องการที่จะเติมนมนะฮะเปลี่ยนเป็นลาเต้เปลี่ยนเป็นคาปูชิโน่เนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปชงตามความชอบได้อย่างง่ายดายแล้วนะครับอันนี้คือผมใช้งานจริงๆนะฮะแล้วก็เป็นการใช้งานครั้งแรกด้วยนะครับก็ถือว่าตัวเครื่องค่อนข้างที่ทำได้ดีนะครับเมื่อกี้เนี่ยไฟกระพริบเนี่ยมันคือสัญญาณของการที่ตัวเครื่องเนี่ยกำลังที่จะพร้อมที่จะทำงานพอหยุดกระพริบปุ๊บเราสามารถชงแก้วถัดไปได้ทันทีนะครับแรงดัน 20 บาร์ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ทานได้นะครับดื่มได้นะฮะแต่ว่าถ้าตามร้านกาแฟทั่วไปเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 10 บาร์เนาะเพื่อเขาอยากที่จะควบคุมรสชาติของกาแฟด้วยนะครับแต่เราเนี่ยเราชงที่บ้านนะฮะง่ายๆสะดวกสะดวกแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองรสชาตินิดนึงไหมลองดูนิดนึงแล้วกัน หลังจากที่เราได้กาแฟมาเรียบร้อยนะฮะ 20 กรัมนะครับที่ประมาณผมใส่ประมาณ 20 กรัมนะครับก็1ช็อตแบบเข้มๆเลยนะฮะเอสเปรสโซ่เข้มๆเลยก็แบบนี้เลยนะฮะก่อนไปทำงานตอนเช้าเนี่ยดื่มซะหน่อย crema สวยงามนะฮะ ดีครับดีมาก ดีมากดีมากเพราะว่าด้วยความที่ว่าตัวเครื่องเนี่ยแรงดันมันค่อนข้างเยอะนะฮะประมาณ 20 บาร์มันก็เลยทำให้กาแฟเนี่ยแบบคือรสชาติกินเป็นเม็ดเคยกินเป็นเม็ดไหมเม็ดยังไงออกมาเป็นน้ำมันก็ยังเป็นอย่างนั้นเลยนะครับเอาล่ะการรีวิวเครื่องชงกาแฟ เอสเปรสโซ่ SKG นะครับตัวนี้เนี่ยนะฮะในราคา 3,031 บาทนะครับณราคาตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้เป็นคอกาแฟแต่ว่าไม่อยากที่จะไปเสียตังค์กินหนึ่งวันละ100 บาท 50 บาทเดือนนึงก็ 3,000 แล้วเนี่ยซื้อเป็นเครื่องแบบนี้มาใช้งานดีกว่านะครับยังไงเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยแล้วก็เรื่องของคำแนะนำสำหรับเจ้าเครื่องชงกาแฟตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าตรงไหนที่ผมผิดพลาดนะฮะสามารถที่จะแจ้งกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับไปแล้วสวัสดีครับ